เพราะว่าพอถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยพอแบบแท้งเหรอเออดูสิ่งที่แบบชาวบ้าน
ก็มีนะส่วนส่วนใหญ่แม่ก็
มีความ conservative ค่ะแล้วก็ไม่ได้ happy ที่ให้ฝนว่าแต่เขาโตแล้ว
คือสามสิบเอ็ดแล้ว
คือที่บ้านเนี่ยเลี้ยงลูกแบบ พอพอมันเห็นคนมันตอบไม่ได้อะก็ต้องปล่อยเขาอะแล้วก็ให้เขาไปเผชิญของเขา อ่าอันเนี้ยมันเลยทำให้ฝนน่ะเก่งแล้วก็การ
สองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคขอกลับดอกไม้หน่อยนะคะ
ดอกไม้จ้า
หนูเลี้ยงลูกไม่เป็นนะพี่กวาง จริงหรือเปล่าเห็นหนูทำอะไรเขาก็เหมือนแม่เรา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
หรอ
มาคุยกันต่อค่ะเมื่อกี้มีอีกหลายเรื่องมากที่อยากจะถามพี่ฝนด้วยพี่กวางด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ออนไลน์มีเวลาคุยกันนะคะทุกคนค่ะเนาะคุยกันถึงเรื่องต่างๆไปอยู่ที่นู่นจริงๆการอยู่ที่นู่นโดยที่ไม่เคยแสดงออนไลน์ กับที่นี่คนดูแลเราเป็นยังไง
เวลาเวลาเราก็เหมือน มันต่างกันเลย
เราอยู่ที่นี่เราเป็นนักแสดงอะไรแล้วคนก็ช่วยเหลือเราแบบ
ไปไปไหนไปไหนมาไหนที่นี่คนจำได้ก็ก็สะดวกแล้วที่ถามเนี่ยถามเป็นร้อย เยอะมาก ไปไปสัมภาษณ์ เขาก็ฟังดีพอบางทีสัมภาษณ์หลายรอบบางรอบชอบตลอด
แล้วตื่นเต้น
ตอนแรกไม่เชื่อค่ะแล้วตรวจแล้วก็ตรวจอีกเนี่ยไม่เชื่อว่าตัวเองท้องเหรอ บอกแฟนแฟนก็ยังบอกว่า นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยี่ห้ายี่ห้ายังรู้สึกดี
มันกระเทือนนะมันกระเทือน
เวลาเวลาบิดเคสแล้วก็เด็กมีความดีขึ้นแล้วก็การโดนก็ออกก็
ดีใจ
ใช่
จะเล่น ได้ไหม ยังไม่รู้เลยมีบท มีบทที่จังหวะ
ถ้ามีบทดีๆนะคะพี่กวางจะเอาเล่นนะคะ
ไม่กับเป็นนะคะ ไม่มีไม่มีความในใจ ก็ก็จริงๆถ้าให้พูดนะพี่ก็อยากบอกฝนว่า เออ พวกเราอยากจะ การลูก แต่ว่าบางครั้งด้วยหน้าที่การงานที่แบบสมมติเป็นฝนเนี่ยเออสี่คนเนี่ยต้องอยู่สองคนต้องอยู่เรียนกวางก็ต้องทำงานซึ่งงานบางงานอะไรแบบเนี้ย มันไปสองสามอาทิตย์อย่างเงี้ยมันเลยไปไม่ได้ก็เลยทำให้รู้สึก guilty มากที่ไม่ได้ไปหาฝน แต่ฝนคนเดียวอ่ะมาหาพวกเราพวกเราหลายคนอันเนี้ยที่ฝนเสียสละแม่ถึงบอกฝนอุตส่าห์มาไม่ได้ความแสบที่แม่ก็แบบว่าเออเป็นห่วงแล้วก็รักมากตลอดเวลาแต่ว่าไปไม่ได้
ค่ะเอาละค่ะคุณขาอยากคุยกับพี่ทั้งสองคนต่อนะครับแต่เดี๋ยวขอคุยกันค่ะ
กลับมาตามคำเรียกร้องของแฟนๆอีกแล้วค่ะต้องบอกว่าโอ้โห
สองหนึ่งคิวจ้า
อีกสองสามนาทีนะคะ ยูรา
ห้า สี่สาม
สี่ สาม
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ดีไหม
ขอดีกว่า